เจชนาธิปฝืนไม่ไหว หลุดโผทีมชาติไทย อดบู๊ศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตามีชื่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดการท่าเรือผู้เล่นติดในทีมชุดนี้มากที่สุดทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ปเรื่องบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับทีมชาติไทยเจอข่าวร้ายนะครับเมื่อไม่มีเจชนาธิป สรงกระสินธ์กองกลางตัวเก่งจากสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ครับทำให้พลาดลงช่วยทีมลงทำศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์ในช่วงกลางเดือนนี้ครับชนาธิปได้รับบาดเจ็บมาตั้งแต่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียเกมแรกนะครับซึ่งทีมชาติไทยแพ้ให้กับทีมชาติจีน หนึ่งประตูต่อสอง เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับตอนนี้เจก็ไม่สามารถกลับมาลงสนามให้กับต้นสังกัดอย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดได้เลยนะครับตอนนี้เจ้าตัวก็บินไปพักร่างกายในช่วงปีใหม่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับนอกจากนี้ทีมชาติไทยก็ไม่มีชื่อของธีรศิลป์แดงดานะครับกองหน้าตัวเก๋าที่เจ็บพักยาวไปก่อนหน้านี้ครับเช่นเดียวกันกับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับกองกลางจาก บี จี อีกคนก็หลุดโผเช่นเดียวกันนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เป็นแข้งขาประจำให้กับทัพช้างศึกนะครับส่วนกองหน้านะครับศุภณัฏฐ์ เหมือนตาก็มีชื่อติดทีมชุดนี้นะครับแม้ว่า โอ เอช ลูเวิน จะบินไปเก็บตัวกันที่ประเทศสเปนแต่ว่าหลังเสร็จสิ้นภารกิจของสโมสรเจ้าตัวน่าจะบินกลับมาช่วยทีมชาติไทยได้ทันนะครับเช่นเดียวกันกับผู้เล่นตัวเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินธีราทรบุญมาทันและก็สารัชอยู่เย็นก็มีชื่อติดทีมชุดนี้อย่างพร้อมเพรียงครับที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือตำแหน่งแบ็กซ้ายครับเพราะในทีมชุดนี้มีแบ็กซ้ายอาชีพเพียงคนเดียวก็คือธีราทรครับเราอาจจะได้เห็นนิโคลัสมิเคลสันแบ็กขวาจากโอบีโอเดนเซ่นะครับซึ่งในเกมอุ่นเครื่องกับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ได้ลงสนามในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสที่มิเคลสันนะครับจะถูกขยับไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายในกรณีฉุกเฉินหากธีราทรสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ครับส่วนบรรดานักเตะที่มีชื่อติดทัพทั้ง ยี่สิบหก คนนะครับก็มีชื่อนักเตะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็การท่าเรือติดทีมมากที่สุดทีมละ ห้า คนครับซึ่งรายชื่อทั้ง ยี่สิบหก คนของทีมชาติไทยนะครับก็ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับสามคนก็มีปฏิวัติคำไหมจากทรูแบงคอกนะครับศิวรักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรวมไปถึงสลานนท์อนุอินนะครับจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับส่วนแนวรับนะครับก็มีธีราทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์นะครับพรรษาเหมิบูลจากบุรีรัมย์นิโคลัสมิเคลสันจากโอบีโอเดนเซ่ครับสุบนันท์บุรีรัตน์จากการท่าเรือเอเลียสดอลลอครับจากบาหลียูไนเต็ดจักรพันธ์ไพรสุวรรณนะครับจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดแล้วก็สุพรรณทองสงจากทรูแบงคอกอีกหนึ่งคนที่เซอร์ไพรส์ก็คือสันติภาพจันง่อมครับแบ็คขวาจากสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดส่วนแดนกลางนะครับก็มีปฐมพลเจริญนาภิรมย์จากการท่าเรือครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจากการท่าเรือ สารัชอยู่เย็นจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับกฤษดากาแมนแข้งป้ายแดงของ บี จี ก็มีชื่อติดเป็นกองกลางนะครับก็อยู่ที่อิชิอินะครับจะเลือกเล่นกองกลางหรือว่าจะให้เจ้าและไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟเหมือนเกมแพ้ให้กับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับส่วนอีกหนึ่งคนก็คือพีดลฉ่ำรัศมีนะครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรวมไปถึงวีรเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองด้วยนะครับส่วนตำแหน่งปีกนะครับขาประจำมาครบเลยนะครับสุภโชคสารชาติจากคอนซาโดเรซัปโปโรเอกนิษฐ์ปัญญาจากอุระวะเรดไดมอนด์ครับบดินทร์ผาลาจากการท่าเรือเจริญศักดิ์วงกรจากเมืองทองรวมไปถึงรุ่งรัฐภูมิจันทึกจากทรูแบงคอกด้วยนะครับอีกหนึ่งคนก็เป็นชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับจากชลบุรีครับส่วนสามกองหน้านะครับมากันครบครันทั้งสุภชัยใจเด็ดครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุรัตน์เหมือนตาจาก โอ เอช ลูเวินแล้วก็อีกหนึ่งคนเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือนะครับซึ่งทั้ง ยี่สิบหก คนเนี่ยก็จะมารายงานตัววันที่ เจ็ด มกราคมนี้นะครับโดยจะออกเดินทางไปกาตาร์วันที่ สิบเอ็ด มกราคมครับโดยเกมนัดแรกนะครับทีมชาติไทยที่อยู่กลุ่ม F ร่วมกับซาอุดิอาระเบียคีกิกิสถานนะครับรวมไปถึงโอมานโดยพลพรรคช้างศึกออกสตาร์ทเกมแรกวันที่ สิบหก มกราคมนี้ครับเจอคีกิกิสถานนะครับเวลา สามทุ่มครึ่งก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของทีมงานสตาฟโค้ชนะครับชาวญี่ปุ่นก็ต้องมารอดูนะครับว่าในช่วงเอเชียนคัพเนี่ยจะได้ตัวมาทำงานที่ประเทศกาตาร์กันหรือเปล่านะครับโดยทางมาซาดะอิชิอิก็ได้เดินทางกลับมากับบรรดาผู้เล่นทีมชาติไทยหลังเกมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นนะครับก็มีการไปทำธุระที่บ้านเกิดนะครับอาจจะมีการเป็นการเจรจาที่จะเอาทีมงานสตาฟโค้ชมาช่วยด้วยนะครับก็ต้องติดตามในเรื่องของทั้งผู้เล่นนะครับในวันที่หกมกราคมนี้นะครับมีเกมตกค้างระหว่างทรูแบงคอกเต็ดเจอกับบุรีรัมย์นะครับก็ต้องมารอลุ้นอีกทีนะครับว่าจะมีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือว่าต้องถอนตัวออกไปนะครับซึ่งรายชื่อทั้ง ยี่สิบหก คนนี้นะครับทาง เอ เอฟ ซี เขาก็ได้มีการระบุว่าสามารถเปลี่ยนก่อนแข่งขันได้ สาม ชั่วโมงนะครับก็จะมีการส่งรายชื่อในแต่ละนัด ยี่สิบสาม คนนะครับแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นได้นะครับทุกเกมแต่ว่ารายชื่อที่จะส่งลงแข่งขันในแต่ละนัดต้องเป็นผู้เล่นที่อยู่ในโผ ยี่สิบหก คนสุดท้ายด้วยนะครับก็ติดตามความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันได้นะครับเดี๋ยวก็จะทำคลิปมาอัปเดตกันทั้งหมดนี้ก็เป็นคุยแป๊บเรื่องบอลใน อี พี นี้นะครับหากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเป็นกำลังใจตัวผมนะครับ